สวัสดีครับผมอู่ร้าน Giant automax ลำลูกกาคลอง3นะครับวันนี้จะมาแนะนำโปรโมชั่นยางใหม่นะครับมียาง โยโกฮาม่าเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวพามาชมชุดแรกก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นโยโกฮาม่า G015 นะครับเป็นเบอร์26565 R17 นะครับ26565 R17 ใส่รถตัวสูง ที่เป็นขอบ 17 ได้ทุกรุ่นนะครับตัวนี้เป็นยางปลายปี 23 นะครับสัปดาห์ 51 ปี 23 เป็นยางใหม่นะครับยางใหม่ มีโปรโมชั่นอยู่นะครับตัวนี้ปกติสี่เส้นอยู่ที่ประมาณ 19,000 นะครับ 19,000 หน่อยๆตัวนี้มีโปรโมชั่นลดราคาถูกมากๆนะครับสี่เส้นอยู่ที่ 14,500 บาทนะครับ 14,500 บาทพร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ต่างจังหวัดจัดส่งให้ฟรีนะครับผม ต่อไปเป็น โยโกฮาม่า265 60 R18 นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น G056 นะครับไม่ใช่ G058 นะครับโยโกฮาม่า G058 265 60 R18 นะครับโยโกฮาม่าเป็นยางใหม่ปี 24 นะครับ สัปดาห์ 12 ปี 24 นะครับ ตัวนี้ มีโปรโมชั่นเด็ดๆเหมือนกันนะครับยางใหม่ปี 24 ปกติอยู่ 19,400 บาทครับตอนนี้ลดเหลือ 16,500 บาทนะครับ 16,500 บาทนะครับปกติ 19,000 กว่านะครับลดเหลือ 16,500 นะครับตัวนี้ใช้ดีมากๆนะครับเกาะถนนดีมากๆนะครับโยโกฮาม่า นะครับ ต่อไปมีอีกตัวนึงครับ265 70 R16 นะครับ265 70 R16 ตัวนี้เป็นยาง ปลายปี 23 นะครับสัปดาห์ 40 ปี 23 นะครับ265 70 R16 เป็นรุ่นโยโกฮาม่า G056 นะครับ G056 นะครับ ตัวนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับปกติอยู่ประมาณ 18,000 นะครับตัวนี้ลดเหลืออยู่ที่ 12,000 บาทนะครับ 12,000 บาทนะครับ4เส้น โยโกฮาม่านะครับมีโปรโมชั่นเด็ดๆอีกแล้วนะครับ สนใจโทรสอบถาม 0846923892 นะครับร้าน Giant automax ลำลูกกาคลอง 3 นะครับผมสนใจยางตัวอื่นก็ ทักมาสอบถามเลยครับดันลอปโยโก บิดสโตนนะครับ คินโตะนะครับมีหลายตัวให้เลือกนะครับเดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ